สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะคะเข้ามาถึง อ่าสำนักงานเพชรลำเพลินแล้วนะคะ เราก็จะมาถึงครัวเมื่อกี้กินข้าวไปแล้วค่ะ กินข้าวไปแล้วนะคะ
คือเลิศคะสวยสวย
แหวเพื่อซื้อมาให้
พี่หมา
สวยแต่
อุ้ยใส่ลังถ้วยบ่
อุ้ยตายตาย นี่ละ
เจ้าหน่อยกับเผาเจ้าของใดเราเสียผ้านั่นนี่ต้องอันพระราชทาน
ที่ว่าบาปปะนั่น
พี่น้องเพชรคณะยังก่อนเนี่ย
เอามา
หลายหลายกับมาท่านนี่แม่นั่นจะตัวนี้เด้อ
อัน อันนี้อันนี้เพชรยังก่อนลุง
ทางไหนครับ
เวลาเพชรยังก่อนนี่ไหม
เห็นบ้านหลายหลายก็ได้
ไอ้เก๋ว่าเพชรยังก่อนนี่มาสั่น
ทางไหนทางนี้สิ
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ
สวัสดีครับไตตันเพชรล้างจานครับ
<laughs>
ก็หน่อยเพชรตัดหยาค่ะ
เอาเพชรล้างจานกับตัดหญ้ามาพอกันพี่น้อง
เออ แยกแยกวงอีกแล้ว แยกวงกันแล้ว
<laughs> พี่น้อง
ทำหน้าที่ค่ะ
ทำหน้าที่นะคะกินข้าวแล้วไป
กินแล้วค่ะกินแล้วมาหอดจะกินแล้ว
อืม
กินแล้วกับประจำการต่อได้ค่ะ
พี่น้องค่ะเพชรล่างจะตัดหญ้ากับเพชรล้างถ้วย
แต่ว่าแต่ว่าได้ส่วงย้อนว่าอันย้อนฝีมืออัน
ถ้วยอยากได้ถ้วยโอ้ตายถ้วย
สมตำ
<laughs>
กำลังล่าง
อันนี้ค่ะ
ของไอ้
ถวยยังได้ถวย
สุภัตตานี่แหละ
ได้ซิมเราบ่กินเราบ่
อ้าวล่างล่างสิล่างให้ได้ไหมค่ะ
หลอยเสียมอยู่เห็นว่า
โอ้เตี๋ย
ค่ะ
ก็ได้
แม่สุภาพใส่กระปุ่นจักสองสามหน่วยแน
ขอบคุณ เพชร่ล้างจานมาสั่นว่า ชัดแจ๋วสวัสดีค่ะเดี๋ยวได้ค่ะอัน
กสิข้ามบ่วิหันละกสินมีเติ้นล่างผู้เดียวได้บ่เนี่ย
แม่แม่แม่อยู่ด้วยกันจะมีแต่จานเขาไหนเขาจะไม่แยกเอาค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง
อยากส่วงบ่
สวัสดีจ้ามาให้กำลังใจจ้าแม่โคกแม่ลูกสู้ๆสวัสดีค่ะลุยแล้ว
พี่น้องเอา มื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดอ่าน้ำยาขนมเส้นนะคะ พี่น้อง อันนี้ฝีมือผู้ใดนี่เจ้าไพ่ น้ำน้ำยาขนมเส้นฝีมือผู้ใดโอ้แต่เสียพี่น้อง เนาะ ล้วนๆเลยค่ะเนื้อปลาเป็นตอนเป็นตอนเลยค่ะ
บอกกุ้งอะไรย่างเลยตามเอากัน
สุปตาบอกบอกเก๋หน่อยพี่มาหาคิดถึงกันนะ
จ้า โอ้พี่มาหา ขอบคุณอันสำหรับไฟล่วงหน้านะคะ พี่มาหา
เอาอีหยังมันเข้ามาจากไหนเอา
ไฟเพิ่นอันเพิ่นขายไฟขายอุปกรณ์ไฟฟ้ามีเครื่องตัดผมมีหยังทุกอย่าง
โอ้ อ่าได้เวลาลุยแล้วค่ะเน็ตตกลุยแล้ว
ตอนนี้ทางทีมงานเรานะคะ ไหว้พระไหว้ยังแล้วแล้วค่ะพี่น้องก็เข้ากันกินเขานะคะ สวัสดีสวัสดีซอ
สวัสดี ไปไปใส่
บอสไปไหนคะ
บอสอู้บอสยังไม่อาบน้ำ
บอสกินข้าวหรือยังคะ
อันนี้ยังยังไม่รู้นะคะเพราะว่าแดนมีกันอยู่ว่า
ว่าได้เห็นกันบ่กับบอสน่ะ
แมน แมนค่ะตั้งแต่จะสิอันนั้น
สวัสดีครับ
มีแต่คนมาสอสอบนะ
กินเขาไปนี่
กำลังเฮ็ดตำบักหุ่งครับแม่นครับ
ทั้งหัวแต่ว่าถึงบ่ อ๋อ
ครับ
มากับไผ
นะครับน้องไดมอนด์ครับ
อ๋อ สวัสดีสอ สออันนั้นสอ
ซอซอซีค่ะ
เอามาอย่าง ว่าคือเดี๋ยวใช้สูทีมแต่ว่า อันนี้มีของหวานคอมค่ะพี่น้อง
แม่หวานแซ่บแซ่บของหวาน
นี่ของหวานหวานมากๆเลยนะคะ
แซ่บ
แล้วก็ส้มตำนะคะ สนับสนุนโดยแซ่บปากแดงนะคะ โอ้
เรียนรู้หนึ่งเบิดพอดี
เพราะพริกแห้งก็มีเด้ใส่พริกแห้งน้ำจังแซ่บ
ใส่เลย
นี่ในกระปุกนี่เออ
อันนี้พริกแห้งครับพี่น้อง
อ่าแห้งจริงๆค่ะเพราะว่าเราตากแดดมาแล้วแต่ว่า
มัน
มันจะหยาบนิดนึง
มันจะยากนะครับ
ดูจะเบิ่งสภาพเบิ่งสูตรเพิ่น
โอ้ยอย่าเบิ่งต่อครับ
สวยเอาจะมาล้างถ้วยมาได้พี่น้อง
สูตรพระเอก
มา
ส้มตำร้านส้มตำอะไรนะ
สิมาลาดซอยดอกเดี๋ยว
ร้านตำเดึกแซบนัวครับ
โอ
กังสดานขอนแก่นครับผม
้ อยู่ที่กังสดานนะคะผู้ใดไปฮอ่ดก็ไปแวะ
อยู อยู่แถวบึงหนองแว้งครับพี่น้อง
อืมเปิดจักทุ่มฮอดจักทุ่ม
เปิดตั้งแต่สิบโมงถึงถึงสี่ทุ่มครับ
จักโมง ป้าดผู้ใดเฮ็ดซอย
เอ่อเฮ็ดกับเฮ็ดกับอันพระเอกไปเพิ่นนะครับ
อื
หุ้นกันครับ
ม
หุ้นกัน
บ่บ่ สิบทุ่มสิบโมงฮอดสี่ทุ่มป้าดพี่น้อง
แมนครับ ตำยำครับตำยำแล้วก็มีอาหารตามสั่งบางอย่าง แล้วก็
อ๋อ
อันนี้
มีลาบมีต้มแซ่บมีแกงกับข้าวอาหารนะพี่น้องมีมี
อ๋อพวกอาหารตามสั่งมีครบทุกอย่างใช่ไหมแล้วก็
แมนแมนครับผมมีมีครับ
ที่เด็ดของร้านคือส้มตำเนาะ
ที่เด็ดของร้านคือส้มตำแล้วก็แกงเห็ดที่เด็ดข้อส่วนมากลูกค้าสั่งแกงเห็ด
อื ม อืม
เพิ่นว่าแกงใดแบบเล่าวครับเพิ่นว่าจั่งซี้นะครับ
พี่น้อง บ่ใส่กระเทียมบ่
บ่บ่ใส่ครับ
บ่ใส่กระเทยบ่
สูตรผมสูตรผมบ่ใส่กระเทียมครับผม
อืม
ครับ
ทั้งคุณเพิ่นก็ล้างถ้วยนะคะทั้งคุณแผนกห่อ อันนี้คือใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หน่อยเสียบหน่อยนะคะ ใส่หลายหัวล้านนะคะ
บ่หลายเด้ครับพี่น้อง
ขั้วหัวลูก
หัวหลายนะคะ
บ่หลายครับเออ
อืมประมาณสามซ้อนนะคะ สามช้อนสามช้อนโต๊ะ
แต่ว่ากล้องกล้องกล้องนี้เอาไปใส่อีก
อืม ฮะเออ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 เอา
นั่น
บอกว่าเอากล้องนี้สิใส่อีกกันวะ
แม่นนี่นั่น แม่นบ่
<laughs> บ่ล่ะ บ่บาปลาหลาย
บ่บ่บ่แปลกใจเลยไปยังกันคือดึงกับงอนมากน่ะนะ
อ้าวนี่เอ้ย ออกเออ
โอ้ยอย่าบ่ได้บ่ออกแห้งปานนั้น
โอ้ย เอ้ยอืมบ่เป็นหยังดอกยอมรับอยู่เป็นคนหัวล้านจังได๋ครับแนวกรรมพันธุ์หัวล้านเนาะพี่น้อง
อ่านใจน้อยบ่วันนี้
มีแน่ล่ะคนเฮามันก็มีใจน้อยสุคนล่ะบ่หัวล้านบ่ล้านนี่มีใจน้อยเบิด
อืม
อีหลี
อย่าว่าแต่หัวล้านนั่นวะ
อย่าว่าแต่หัวล้านหัวบ่ล้านนี่แฮ่งใจน้อยดีคักเด้อพี่น้องเอ้ยสิบอกให้
เออ
ผมมีเว้าซื่อซะ
เออ
ให้ผมเว้าซะตอนเนาะครับเนาะ
มันเป็นอันนี้บ่
นะ
มันเป็นสุคนบ่หรือว่าเป็นน้ำเขาเจ้าซื่อ
เว้ยนี่มันเป็นสุคนจังได๋ มันก็เป็นสุคนอีหลีนั่นล่ะวะ แต่ว่าคำว่าหัวล้านนี่มันมันแล้วแต่คนแล้วแต่กรรมพันธุ์พี่น้อง
ๆโอ้ยบ่ล้านก็ก็น้อยคือกันนั่นล่ะ
เดี๋ยวผมสิบอกเด้อผู้ใดว่าผมโซโลเนี่ยผู้เฮ็ดให้ผมโลนเนี่ยผมบ่เชื่อเพราะว่าคนบ่กินก็ยังหัวโลกหัวหลอนอยู่พี่น้อง
อืม ชูรสนี่มันไม่ได้เกี่ยวกับผมชูรสนี่มันเกี่ยวกับกระดูก
โอ้ยบ่บ่บ่ อีหลี
มันเกี่ยวกับกระดูก จริงๆ
ผมสิบอกเลยผู้ใดว่ากินผู้โซโลผมโซโลแล้วหัวโลกหัวหลอนนี่ ผมเห็นแต่ซุ่มบ่กินนั่นก็หัวโลกหัวหลอนหัวล้านเบิกเขิกอยู่
กิโลหนึ่งขึ้นเดียวอย่าเบิด
ไม่ต้องใส่ชูรสนะมาตีแล้วบนเขาใส่เน็ตตับปลาแดก
แม่นอยู่ผมมาสั่งมาใส่ส่วนผงชูรสได้ว่าติ
นี่ไง พ่อก็ทำนี่
เหลือน้อยเดียว พอ
ใส่หมดก่อนไป สนับสนุนโดย
ปลาร้าปากแดงแม่สุภาพบอก
แซ่บปากแดงเอ้าค่ะโฆษณาตรงมาแล้วล่ะนี่
แม่นบ่ของแม่สุภาพบ่
อืม ของเจลำพันธ์
อ๋อของเจ๊ลำพันธ์แซ่บปากแดงปลาอำนาจ
ปาอำนาจ
โอ้ เอาหน่อยคือแกยากแท้
หมุนเลยไหม พี่น้องถ้าเบิ่งสูตรเพิ่นนะคะว่า สิแซ่บคำใดนะคะ
ที่กันเมื่อเบิ่งสุดกระตำธรรมดาล่ะพี่น้อง
อันนี้ต้อง ต้องเขย่าก่อนนะเพราะว่ามันจะนอนก้น
ต้องเขย่าก่อน เนียนครับ
ซิมไปน้ำปลาร้าน่ะคือใส่แล้ว
โอ้ยใส่อยู่ใส่น้องคำไหนใส่อยู่
ว่าแม่นเธอซิมรสชาติไปว่าเค็มว่าหวานว่าหยังเตี่ย
อ๋อ บ่ต้องซิมเคยกินแล้วเคยกินแล้วเคยกินแล้ว โอเคอยู่
ตำมันกระเด็นได้เปียฉันบ่น่ะ
โอ้แม่นจะเอียขอโทษ
บ่แม่น ที่ตำเต้น
อันนี้คือสูตรบ้านเฮาพี่น้องเนาะ
อืม
อืมอืม
อืม
หวานจักหน่อยวะ
ไป
ใส่จักหน่อย
โอ้นี่แม่เส้นหมดเลยเนี่ย
อุ้ย แต่ว่า เยอะมาก
อืม
ในนี้เนี่ยเยอะมาก
อืม
เอออีหลีขนาดบ่ได้ใส่หลายเด้
มันนัวแล้ว
อืม เห็นบอกเออแล้วถึงบอกว่าชิมไปพะนะวะ
การที่เราจะตำส้มตำเราต้องชิมปลาแดกเขาก่อนเพราะว่าบางคนมันก็เค็ม
แม่นบอกพอคนละหมอง มันกันไม่เหมือนกันเนาะแม่นแม่น
เออมันมันมันแล้วแต่เจ้าเด้
แม่นอยู่ ใส่อีกคนเพราะว่ามันหลายคน ซึ่งพอไปพูดเทิง นั่นเองก็ตำใส่กับปุ่นครับ
โอ้ยเนาะพี่น้องมันบ่เห็นหุงด้วยเนี่ย แล้วทำไมเธอไม่ใส่บกหุง
ใส่อยู่
ก็ต้องใส่บกหุงก่อนต้องเอาเส้นใส่ตัว
บอบอใส่ใส่หยังก็ก็ได้ <laughs> เออคอยตำ
ไปตำแม่ติ
เพื่อมันตำน้ำ
คือตาหักแท้สองเท่านะแม่
เออ อยู่น้ำกันดีเนาะ
แม่กับลูกกันไหม พี่น้องเป็นตะเพียรให้ มันมองไม่เห็นหงมันแดดต่อ
ไม่เออเจ๊ต้องครับเจ๊ต้องหยับอีก หยับถอยหลังอีกบ่พอเลย
นี่ไงบักกอก
ขอบใส่แล้ว
เพราะว่าจะซิม
จักแสบบ่แสบ
ซิมพี่น้อง
เข้มบ่
ไม่อ่ะน้องส่วนประกอบ
สมประกอบบ่
อืม
หน่วยหนึ่งคนเอาใหญ่
อืมส่วนนั้นมันแซ่บ อ่ะไปล้างมือก่อนพี่น้อง
นี่ของพ่อ พี่ทูล
อืมพี่น้อง หยุดยั่วนะคะ อุ้ย สาหร่ายใครอะ ขโมยกินสาหร่ายดีกว่าพี่น้อง เอ๊ะรักกินสาหร่ายผู้ใดวะ พี่น้องเดี๋ยวเด้อ อืม แบบ ของผู้ใดบ่ อร่อย เอาสักจิก
สวัสดีครับ
กินข้าวยัง
กินแล้วครับพี่น้อง
อืมจะไปใส่
เพื่อนเลยนะ
ประกบ
จะได้ยัง อีหยังจะฝากไว้เฮ็ดเวียกอยู่ไปกองไว้ก่อน
บ่เลี้ยวจึงกลับไปรักมากคือกัน
<coughs> หาแนวรวมมาทันต่อ
อืม
เขาไปกิน
เอาเอา
สวัสดีทั้งหา
บ่มา
เอาอาปาก
โอ้ยหนอมันคำใหญ่โพดสุปตา
เออเอา
แต่มันต้องหากันไม่กันกิน พี่เนี่ยว่าจอมหันบอกเก๋ต่อเลยเด้อมาสั่นสุปตา
คุณหันเหรอครับพี่น้อง
สิได้เบื้องต้นเนี่ยครับ
<laughs> เจ้าขึ้นห้านไปเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งเพชรตัดอาก็ไปลั่นลังจัน
เจ้าขึ้นมาปะเนี่ย
คลิปค่ะ
เดี๋ยวเขาว่าเจ้าขึ้นห้านแล้ว
เอาผีเด้อพี่น้องล้างเอาผีเด้อ เดี๋ยวพาไปฟังเพลง
ถ้าบาลังเหลืออยู่ห้าสิบ
ไว้เบิ่งแขกหลอดลองเพลงพี่น้อง
แขกหลอดสิร้องเพลงมาเนี่ยพี่น้อง
แล้วเก๋อะไรนะจ้า
จ้า โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเดี๋ยวเก็บไปไลฟ์สดก่อนนะคะ
โอนห้านแล้วไปมีพี่น้องเบิ่งมันยังครบล่างสวยปะเนาะ